โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองชวนตรวจสุขภาพในงานมหกรรมสุขภาพส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Health and Wellness Fair ภายใต้คอนเซปต์ The Power of Health Transformation กับเทรนด์การดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่แข็งแรงสดใส รับปี 2566 นายแพทย์พิชิตกังวลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง กล่าวว่าโรงพยาบาลตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพแบบป้องกันและดูแลเมื่อเจ็บป่วยอย่างรอบด้าน โดยมีแพทย์ผู้ชำนาญการหลากหลายสาขา และแนะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้วยการใช้ digital transformation เข้ามาช่วยวิเคราะห์การตรวจวินิจฉัยและการรักษาได้ตรงจุดมากขึ้น ซึ่งการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ ส่งเสริมสุขภาพที่ถูกต้อง เพื่อให้เข้าใจโรคและการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ป้องกันการป่วยก่อนวัย พร้อมกับแพ็กเกจตรวจสุขภาพราคาประหยัด ที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองให้ของขวัญกับตัวเองและคนที่คุณรัก ด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวคุณให้เป็นคนใหม่